ดีเช้าๆครับ มีอะไรลูกพี่ <laughs> มาตัด มาเคียบกัน น้อยหน่าเพชรปากช่อง พอดีเลยโอ้ลูกพี่ขึ้นหลายเลย ดกนะครับปีแรก อันนี้หาไม่ เอิน ผมคิดว่าจะไว้หลายขนาดนี้ ครับ ดกจนติดดินนะครับ พี่ก็มากวนหลายๆ สดๆจากต้นนะครับ ดูต้นนี้ได้ยังหน่วย ก่อน พอตัด หน้าฝนที่นี่เขาจะแตกนะครับ อันนี้ก็เอาไปกินได้แล้วไปบ่มได้แล้ว สังเกตเห็นไหม อันนี้เสียดาย โดนฝนครับ แตก <laughs> อันนี้พายุเข้า อันนี้ยังได้กินอยู่นะครับ โอเคนี่ไว้ก่อนไว้ก่อน ไม่ได้ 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 ไม่ได้โอเค ครับ 3 หน่วยโลนะครับ เพชรปากช่อง มี ปลูกไว้ ข้างๆ มะพร้าวครับนะ ข้างล่างก็เป็นมะพร้าว สวนก็โอเคแล้วปลูกทยอยปลูกครับทยอยปลูกไป ความสุขของตำรวจเกษตรครับ ไปทำงานกัน เครื่องบินจากสกลมาแล้วนาฬิกาเตือนครับ 2:15 เป๊ะเลยครับ เวลาของสวน เดี๋ยวครับ